สวัสดีครับท่านผู้ชม นายน้อยนนสังคนเก่ารายงานตัวในช่องใหม่ช่องศูนย์เรียนรู้จารย์บับนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่สี่มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าพูดถึงปีทางจันทรคตินี่ก็ตรงกับ วันขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงนะครับ ในคลิปนี้แอดมินก็จะนำภาพบรรยากาศเก่าๆที่ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ภาพที่พักของหลวงตาบุญชื่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงก็เพียงแค่ฤดูกาลฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว ความเขียวงาม เขียวขจีของต้นไม้ต้นหญ้านั้นก็จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาล แล้วก็จะนำ กิจนิมนต์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธในเดือนมิถุนายนมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน เป็นเดือนสุดท้ายนะครับที่หลวงตาจะรับกิจนิมนต์ เดือนมิถุนายนนี้เดือนสุดท้าย พอปลายเดือนนี่ก็จะเดินทางไปพักจำวัด ในสถานที่ที่เตรียมไว้จำพรรษาปีนี้ก็คือป่าช้า บ้านคำศรี ตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็จะนำมาไล่เรียงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับเราก็จะมารับพรกับหลวงตาบุญชื่นในวันที่เราได้นำรถยนต์ไปถวายหลวงตานะครับเราก็รับพร ส่งแรงใจไปให้ท่านผู้ชมทุกคน รวมถึงคุณแรมโสรัตน์จิปุสันคุณทอมจิปุสันที่สหรัฐอเมริกา เราก็จะส่งพรไปถึงต่างประเทศโดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้รับชมกันให้ได้นะครับ กิจนิมนต์ของหลวงตาบุญชื่นในเดือนนี้วันนี้ก็เป็นวันแรกวันที่สี่ที่ห้านี่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีวันที่ห้าที่หกนี่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสม วันที่หกที่เจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลนากว้างอำเภอน้ำโสม เจ็ดถึงแปด แปดถึงเก้านี่ก็ไม่มีนะครับ เก้าถึงสิบ องค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย วันที่สิบถึงสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย สิบเอ็ดถึงสิบสองนี่ก็ยังไม่มี สิบสอง สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สิบสาม สิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สิบสี่ถึงสิบห้า แล้วก็ สิบห้าถึงสิบหก ก็ไม่มีนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบล สามัคคี อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สิบเจ็ดถึงสิบแปด นี่องค์การบริหารส่วนตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ สิบเก้า ยี่สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่หลวงตาก็จะเดินทางไปดูสถานที่จำพรรษา ป่าช้าบ้านคำศรี จะเดินทางกลับไปยังที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้านะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลโสมเยี่ยม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สี่ ยี่สิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลนางัว อำเภอน้ำโสม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหยวก อำเภอน้ำโสม แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นี่ก็จะเดินทางไปจำพรรษาที่ป่าช้า บ้านคำศรีเลยนะครับ หลวงตาก็จะจำวัดอยู่ที่นั่นจนกระทั่งถึงวันจำพรรษาก็คือประมาณ กลางเดือนกรกฎาคม นี่ก็คือจิตนิมนต์คร่าวๆ ท่านใดดูไม่ทันเนี่ยก็ไปดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ แอดมินพิมพ์แล้วก็ นำมาวางไว้ให้ท่านผู้ชมได้ก๊อปปี้นำไปใช้ประโยชน์นะครับ ในช่วงท้ายคลิปนี้เราก็ มาร่วมรับพรกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ยาวๆไปพร้อมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณบานเย็นบุพศิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พร ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาคลัง เมืองน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุมังเอออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวัสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วเนียนสว่างสวยควันยินดี สัพพิติโยวัชชันโต วันจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตวัตวันตรายโย อันตรายมีแก่ท่าน โยคีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจาพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงตถาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เมื่อถึงการเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด วิธีไปซื้อหาวิธีหาอันนั้น ให้มันครบ